J S S T บ้านเองอยู่ข้าง โสภา จะ เริญหรือ ปีหน้า หนักกว่านี้ขอพร พิมานพิมล พันพิมลพันกับ รุ่งโรจน์นะ สองไปหา เจ้า พ่อ เจ็ด หาง รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ข้างวัด สีบัวบานไปถามดู ศีล คือการ ปกติ มีศีล ทำให้ ปกติ พระ ยุไล ออกแบบ ให้เข้าใจนั่งง่ายนอน เดิน กินข้าวจงมีสติ มีสามอย่างนี้ เองจะ ขลัง
อากงครับวันนี้
อย่าไปทางนู้นครับ
อากงหงอเหน่งมาให้ผลไม้
คน นัดไม่มาจะเอายังไง
ให้อากงไขแทนได้ไหมครับ
ฮะ จะ ไขอะไร ล่ะ ชีวิตไม่งามหรือ ฮะ ขอ ที่อยู่
ที่บ้าน 49/1/2 ถนนลานดิน ตำบลท่าเสด็จ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
ปากซอย พัน คำนั่นหรือ นึก แบมือสองข้างมาถึงบ้านครับ J S S T
สัก
บ้านเองอยู่ข้าง
โส
โสภา จะ เริญหรือ
อยู่ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี
ปีนี้ ปีหน้า หนักกว่านี้ นะ หนึ่ง การสร้างกุศล ที่ดี คือ สร้าง จาก ตน คือสร้าง จาก ภายใน นะ แล้ว ส่งออก สู่ภายนอกนะ การสร้างกุศล หนึ่ง จง ทำทาน ทานมีทั้ง จะ เป็น ทรัพย์ ก็ดี จะ เจตนาก็ดี เช่น อภัยทาน
วิทยา
วิทยาทาน ได้ ทั้งหมดนะ ศีล คือ การ ปกติ มีศีล ทำให้ ปกติ พระ ยูไล ออกแบบ ให้ เข้าใจง่าย จึง ให้ ถือศีลห้านะ ภาวนา คือ การรู้สติ จะ นั่ง นอน เดิน กิน ข้าว จงมีสติ มีสามอย่างนี้ เอง จะ
ขลัง
ขลัง จะ ศักดิ์สิทธิ์ ใน ตัว เองนะ ธุรกิจ นั้น ขาย น้ำ หรือ แล้ว ย้ายไป ขาย นานแล้วหรือ
วันที่9นี้ครบ2 เดือนครับ
ดี
ดีไหม
ตอนนี้ไม่ดีครับ
กลับ ที่เดิม
ที่เดิมที่มันไม่ค่อยเหมาะ
ฮะ ก็ตามนั้น
เขาบอกไม่ สาขาดีขึ้น
ให้พร กลับไป ขอพร พิมาน
พิมล
พันพิมลพันธ์กับ รุ่งโรจน์นะ พรอีขลัง นัก นะ สอง ไป หา เจ้า พ่อ เจ็ด หาง รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ข้างวัด ศรีบัว บาน ไป ถาม ดู ไป กำเสีย
กำเสีย
ขอพรอีก สาม มา สร้าง กุศล ให้ดี เกิด เหตุปัจจัย นะ ที่
ไข่
ไขไป พอ
พอ
สมควร แก่เหตุ แล้ว
เจริญพร
เจริญพรเชิญครับ